ลีลาศเนี่ยเป็นมิติใหม่ของการออกกำลังกาย การลีลาศสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าผู้สูงอายุส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาที่เจอก็คือสมรรถภาพทางการเคลื่อนไหว การความสัมพันธ์ระหว่างกล้ามเนื้อข้อต่อเส้นเอ็นต่างๆเนี่ยมันจะมีปัญหา แต่ถ้าหากว่ามาใช้การลีลาศนะคะ มันจะได้ออกทุกส่วนของร่างกายทำให้กล้ามเนื้อข้อต่อเส้นเอ็นเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นมีความแข็งแรง จะทำให้คล่องตัวมากขึ้น อันที่สองเรื่องสมองเลย ป้องกันอัลไซเมอร์ได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าการลีลาศนี่เราจะต้องคิดไปตลอดเวลาว่าท่านี้จะต้องเดินยังไงอะไรยังไงค่ะ
โอ้ ว้าว การเต้นลีลานี่สุดยอดไปเลยครับ การดำเนินงานของโครงการอบรมฟื้นฟูสุขภาพกายและสุขภาพจิตด้วยดนตรีและกีฬาลีลาศบำบัดผู้สูงอายุจังหวัดนครพนม เป็นอีกหนึ่งโครงการที่กองทุนผู้สูงอายุเห็นความสำคัญและสนับสนุนให้มูลนิธิศรีโคตรบูรณ์นำมาจัดการเรียนการสอนให้กับผู้สูงอายุครับ ผลลัพธ์ของโครงการนี้เป็นอย่างไรก็ฟังกันเองแล้วกันครับ
โครงการลีลาศบำบัดเป็นโครงการที่ชมรมลีลาศผู้สูงอายุนี่เป็นส่วนหนึ่งของการออกกำลังกายที่เป็นที่เริ่มนิยมของชาวนครพนมนะคะ แล้วเราเห็นว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ เพื่อฟื้นฟูให้กับผู้สูงอายุ มีพลานามัยที่แข็งแรง เราทำเป็น2รุ่นนะคะ รุ่นที่1 50 คน รุ่นที่2 50 คนนะคะก็เราแบ่งเป็น2รุ่นเนื่องจากจำนวนผู้เข้ารับการอบรมเยอะนะคะ แล้วก็ได้ผลเป็นอย่างดีค่ะ
เพลงนครพนมบ้านฉันใช้จังหวะกัวราชา ทำนองเพลงเดิมที่เรารู้จักกันคือทำนองต้นวรเชษฐ์คนไทยรู้จักในเพลงลูกทุ่งก็คือกินข้าวกับน้ำพริกสิจ้านั่นแหละทำนองเดียวกันครับ
โรคความดันแล้วก็เบาหวานติดตัวบ้างนะคะหลังจากที่ได้มาเต้นรำลีลาศกับชมรมนะกับครูบุ๋มนะคะทำให้ความดันและเบาหวานของฉันลดลงในระดับที่น่าพอใจค่ะ
ลูกเขาก็บอกว่าดีใจที่เห็นคุณแม่มีความสุข เมื่อก่อนอยู่บ้านจะไม่มีความสุขอย่างนี้ พอได้ไปออกกำลังกาย ได้ไปลีลาศได้ไปเจอเพื่อน เห็นแม่มีความสุขลูกก็ดีใจด้วย ไม่เป็นภาระของลูกหลานค่ะ
แม่ถือว่าแม่มีความสุขที่สุด ในชีวิตเลย พอเราได้ทำในสิ่งที่เรารัก ถือว่าเรามีความสุขที่สุด ประสบความสำเร็จที่สุดก็คือการที่มีชมรมลีลาศผู้สูงอายุเกิดขึ้น
ความสำเร็จของชมรมลีลาศผู้สูงอายุจังหวัดนครพนมนะคะที่มีการรวมกลุ่มกันที่จะเป็นต้นแบบสำหรับชมรมผู้สูงอายุหลาย ๆ พื้นที่นะคะเป็นประโยชน์สำหรับผู้สูงอายุเองนะคะทำให้มีสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจนะคะ สมบูรณ์แข็งแรงนะคะเป็นผู้สูงอายุที่มีพลังนะคะเป็น Active Aging นะคะ อยากจะให้ผู้สูงอายุนะคะชมรมต่างๆเนี่ยค่ะได้ดำเนินการลักษณะเดียวกันกับชมรมลีลาศผู้สูงอายุจังหวัดนครพนมค่ะ
มาเต้นลีลาศนำกันเด้อทุกคนสิได้มีอายุยืนยาวเป็นหมื่นหมื่นปีเลยไป
กรมกิจการผู้สูงอายุเต็มใจมอบความสุขให้ผู้สูงอายุทุกท่านทั่วประเทศไทย